สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อมากินวุ้นเส้นน้ำแม่หมอนเด้อเฮ็ดวุ้นเส้นกินเด้อนี่ เฮ็ดวุ้นเส้นกินมื้อนี่ ใส่ลูกชิ้นใส่เนื้อหมู มามามาแซ่บแซ่บน้ำกันจ้า ยามมื้อแลง กินอาหารเบา
สบายดีพี่น้องมาลิ่นมื้อนี้ ยามแลง
อากาศก็อบอ้าวฝนก็เศร้าตกแล้วก็ฮ้อนเหมือนเดิม มาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเนาะ หมดทุกผู้ทุกคน มาแซ่บๆน้ำแม่หมอน
ฝนตกหักเอ้าเนาะ
อ้น ของเอื้อยนั่นเป็นคือของมึงเลยเวลาโหลดแล้วเลย
ฝนตกฮ้อน
มันหลอกไปก่อนนะนะ ประทันเผยแพร่นะ เอาแบบว่ามันหลอกไปก่อนประทันเผยแพร่อย่างนี้
มันหลอกไว้ก่อน
แบบนี้ เราต้องมาจิ้มเผยแพร่อยู่นี่ก่อน
เออเออ
เป็นคือของมึงตอนนั้นเลย
มันเปลี่ยนตลอดโอ้ YouTube มา ทั้งว่าบางทีก็บ่เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันได้เขายัง มันเกิดเขาลืมนะเขาโพสต์ไว้
แต่ว่าก็มีคนเข้าไปเบิ่งได้
บ่มีมันหลอกไว้เขาจะไปเห็น เขาบ่ทันเผยแพร่มันแค่อัปโหลดแล้วซื่อ
สั่ง
อัปโหลดแล้วซื่อแต่บ่ทันเผยแพร่
อ่ะ
แซ่บๆพี่น้องเฮ็ดกินเลี้ยงแซ่บ
มีคนเบิ่งกับตัวเองแล้วบ่นี่ เอาเป็นหยัง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พี่เขาเจ้าศูนย์
สอง
แรงสิกินข้าวอีก
เดี๋ยวกินมากินกำลังมาโหลดลงยูทูบ
อืมต้นไม้มันเหี่ยวหมดเลย
ไปกินยังมาอ้น
โอ้ยอยู่เฮือนหลายก็เบื่อพาคุณไปข้างนอกไม่รู้ว่ะ นั่งให้ผัวจะให้เขาเฮ็ดอะไรวะผัวจะให้ผัวว่าจะให้เขาเฮ็ดอะไรผัวว่ะ
นั่งนะจังอยู่
เอานี่น้อง
อืม พาไปข้างนอกสิ
ข่อยเบื่อข่อยเซ็งว่ะข่อยอยากหนีว่ะ จะอยากหนีไปไสว่ะเอาเมื่อบ้านเดิมเมื่อบ้านบ่บ่ให้เมื่อแต่เป็นยังมาเดี๋ยวมันสิยากอีกเงินคำมึงบ่มีผัวว่ะ
สบายดีจ้า ให้ร้านในลูกหนึ่ง อืมแซ่บเยอะ
แซ่บแล้ว
แซ่บ
แซ่บว่ะ
อืม
มันก็เว้าแซ่บว่ะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
อืมแซ่บ
แซ่บ อืมแซ่บ
แซ่บ
เฮ้ยเราเป็นแต่บักละคอย
อืมเป่า
อืม
เป่าเออเป่า
ทางในมันฮ้อนโอนจะบ่มีว่ะ
เราเป็นแท้แซ่บไปแท้
เป่า เป่า ขออีกแน่ลูกหนึ่ง
ลวกเอามา
อืมเห็ดเพชรอีกโอ
แต่มันเผ็ดนะ
เผ็ด
้
อืม
อืม
จุบจุบจุบ
โอ้ยคือแท้ๆเด้เนาะ
อืม
อืม คือแท้ๆ
เผ็ดเผ็ดก็เป็น
เขาเข้ามากินกันไม่เท่าน้อยจะไปใช้กำลังถอยไม่เท่าน้อยบ่รู้พอเท่าวัน
แซ่บ
ถอยรถออก
แซ่บ
กิน
เนาะ บวยบวยแซ่บ
เฮ้ย เก่งครับ
แซ่บใช่ไหม
แซ่บบอกแซ่บก็เป็นแล้ว
อืม
อืม
อืมเห็นมาเขาส่งจะเบิ่งเงี้ยว
เบิ้งเหนียว
กดเงี้ยวเงี้ยว
เหนียว
อืม
อืม
เราเป็นเลย
ปวดเหนียวเบ้าเหนียว
ปีปลายว่ะ สองปีเนาะ
ยังมาทันหอดสองซ้ำ
ปีปลาย
ปีปีเก้าเดือนป่ายมาทันหอดปีสิบเดือนซ้ำ
เกิดเดือนสิบบ่เกิดเดือนไหน
อืมเกิดเดือนสิบวันที่สิบห้าแหละสองปีเต็ม
เดือนสิบ
อืม ที่สิบหาเดือนสิบ
อืมแซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บเว้าก่อนแซ่บ แซ่บ แซ่บ
มานาหอเดือนเก้าเต็มสี่ปี
อืม เดือนเก้านี่สี่ปี
เดือนเก้าสี่ปีวันที่เก้าเดือนเก้าสองพันเก้า
เดือนหน้านี่แหละ
อืม
ลูกเฮาก็เกิดวันที่เก้าเดือนเก้าได้หมอกกนะ แต่ปีสองพันนั่นสิบหก
ขออีกแน่
เลขหกหันหัวลง บ่ได้หันหัวขึ้น
เฮ้ยเก่งแท้เฮ้ย
กินเลย
เก่งแท้
แซ่บ แซ่บหมักกินลูกชิ้น
สลัดอันนี้มันแซ่บมันหวานเฉพาะเขาขายแพง
กรอบเนาะ
มันกรอบขึ้นครับ
อดอด
อืม มันมักกินโอ้แต่ว่า
ขออีกแน่
มื้อน่ะกาหมดสามหน่วยบ่เนาะป้า
หมดเลย
หมด
มามาเก่งอะไร
มื้อน่ะก็เนาะเจ้าเฮ็ดอิหยังกินมื้อน่ะกะหมดแต่ต้มหมี่เนาะหมดสามลูกบ่มื้อน่ะ
อืมอืม
สามสี่สามลูกครึ่ง สามลูกกับอีกลูกที่สี่ครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
อืม <laughs> สิซบจนงอขึ้นมาติดหูดัง
อืม กินเลิศกินเผ็ดกินอะไรก็จ้ำแจ่วจ้ำอันน้ำแกงสิกินอยู่หน่อยนะ
หมอนี่สิกินได้อยู่เขาเบิ่งนะ
อืม
สิเออ
ได้อีนะขนาดดูดก็ยังบ่ได้จูบให้มันนะ
หมอนี่บ่ได้อืม
น้ำตายังคูเอามาได้ไหมลูกชิ้นนะ
หมอนี่เนี่ยสิ
บอกกินจักดีได้เผ็ดนะนางนั่นนะอืม
บ่เลือกอีกหมอนี่เขาเบิ่งนี่
อืม
ถ้าเห็นแม่มันเอานั่นเอานี่อัน ป้อนบับป้อนบับโลดเออกินหมด
ต้มบาบกินหมด ไปเรื่อย ฮะ
อิ่มแล้วบัดนี้
ไปได้
อิ่มแล้ว
บ่มาหาแม่ได้มันยากเลยลูก
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อยากกินน้ำเอาน้ำมากินแน่ กินน้ำมาจัก
อ่ะยืนยืนยืน ลงลงไปเจาะมันหอยห่าง เจาะคุณคุณคุณ ลงกินน้ำ ไปไปไปอยากกินน้ำอะไรเนี่ย ไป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 
เผ็ดแล้วนะ
ด่วน
เผ็ดแล้ว
อืม
คนปีปลากินเผ็ดได้ก็ถือว่าดีแล้ว
นั่งอยู่โต๊ะผูกไปเอามาไป
อืม
อยู่โต๊ะโต๊ะโฮมมันอัน ต้นไม้อยู่ไปเอามา
คนกินเผ็ดสุขภาพแข็งแรง เป็นหวัดแม่หมอนก็เป็นหวัดพี่น้องเออ ไปบวชจามเงียบจามเงียนเขาหัวขวัญ
แซ่บ
ไอ้น้ำอาบเนี่ยวะคือจามเถอะวะ
เดี๋ยวนี้มวยใหม่แล้วนะ อยากกินนมลูกมากอะลงแต่เตียงแล้วก็ไปนั่งไห้พื้น
เนาะ
แล้วก็ค้นหานมแล้วก็ดึกใส่เลย
เออ เออ
หานมหาเต้าแล้วก็ดึกใส่เจ้า
สิว่าแล้วกูอยากคือบอกส่งให้กูกินได้สบายแล้วเนาะเออ
อืม
มวยใหม่แล้วได้แม่
เออ
อืม
เห็นนั่นน้ำปองนมอัน กล่องนมนะดึกใส่เลย
อืม
แล้วก็ไห้แล้วเขานอนเฉยเขาจะเอาทำไมไห้ แห้งดังไปนะลูก เอาคือแย่ดินอันนั้นบ่อยากก็เศร้าหรอวะ เอาขุดอันนั้นเอาเบิร์ดแหละนะ นี่นี่นี่ตัวยาวๆเอาออกมาไว้
อ๋อ ไป
ลงหนา
อี
เออเออมันเก่งจังเอาเอาอีกเลยตัวนี้นะ
ไร
ลง
ไร
บกกูอยู่เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ
อ่ากัดประเภทละเพชร ไม่ใช่เพชรว่ะ
หยุด
หูดับหูดับ
ขอจะเอาลงไปปลูก
เบิ่งคือบอกเพชรอ่อนๆว่ะเพชรเพชร
ขุดมาแล้วแล้วเพิ่นจะให้ปลูกคันจะให้เอาเมื่อก็ได้
สองอันเลย จะลงไป ทางไว้
เอาไปปลูกแล้วปลูกที่ดินตัวน่ะ
เป็นบอกว่าอะไรนะ ไปเสียมเขา เป็นบอกไปทาง
อย่างนี้
อันนั้นนะ
นี่ เป็น
ทำไมเลี้ยงน้อง เป็นคอยแรงคอยทน
กูจะบุ
แล้ว
อ๋อ
นี่นี่
แล้วแล้ว
โอ้ยไปสิไปเอา
โอ้
นี่นี่
บ่บ่บ่ยังแข็งอยู่ยังหัก เอาก็มือไงจะว่าคือเบิ่งมันแข็งนะ มือไงนะ ชูว่ามันบ่ติดบ่ได้ตะเบิ่งไงกูจะมาปลูกกันอยู่เบิ่ง
พักหน่อไม้ย่ามนี่พักแล้วก็ปิดแล้วหนาผล
เอาคอเดียว
ปลูกง่าย
เอาเลยแม่เอาแม่เออเอาโลดเอาโลด
ป้าแม่มอนฮ้อนพี่น้องเฮือย่อยเฮือหยัง
ยิบ
โพดมันแท้ฮ้อนว่า
เหยียบมือน้องนะลุง
เนี่ยกูก็ปลูกไปกูก็ กูเอาไม้ออกไป เดือน กูอยากจะนามาแล้วมันจะถางถึงยามนาโปกกูได้ กูปลูกต้นอะไรกันมัน ไปทางที่ฉับ เออให้มันออกก่อน ให้มันออกก่อน
เอาตัวแก่ๆโอ้ยเอาลงไปปลูก
เพชรเพชรเพชรพี่น้องอ่ะคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่อง แม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย
ตาย
เพชรเพชรมดมาเพชรสามหน่วย
หมอ